ไอสัตว์ดู แล้วกูจะสู้ยังไงเนี่ย มึงเวอร์ไปไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเลือดกูเหลือหนึ่งปล่อยกูตายเถอะ
กูโดนวิเดียวกูบินมันเลยดูฮีโร่มันดิไอสัตว์ดู โอ้ my god
แล้วโตมันเต็มทะลุจอไงมันไม่ต้องเก็บของหรอก
มีไฮด้าอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย ถามว่าใครจะชนะมันได้น่ะ บ้ามากอู้
ห้าบาทสามดาว อัดจอลง
เดี๋ยวดูนะดูดูตีนะ อีสัตว์ ไม่มีใครไหวอ่ะแผ่นดินยังแยกเลยดูดู ยอมเหอะ
แบนเลยได้ไหม